สูสังกายเยปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา วัดจะดีมีหลักฐานชาวบ้านสวย บ้านจะสวยเพราะมีพระอาจารย์ดีๆอยู่ที่วัดดัดนิสัย บ้านและวัดผัดกันยิ่งอวยชัย ถ้าขัดกันวันใดต้องบรรลัยทั้งสองทาง ว่าแต่ทางสงหายถ้าโยมบ่ได้กัน ดีตั้งแต่พระเณรเพิ่นนั้นบ่เกียนบ้านโยมบ่ขานยับส่งเพล ถึงตอนเพลพระเณรตีของเพลกระดังอยู่ตุ่มตุ้มกระดังอยู่ตุ่มตุ่มแต่โยมบ่หัวซา เปิ้นหลวงตาจึงล่าหนีปล่อยแต่กุฏิไว้ เปิ้นล่าไปแล้วล่าไปแล้วจำพรรษาอยู่วัดไหมอยู่วันนี้ต่อไปถึงตอนเพ่นพระเณรอมข้าวแห้งเณรน้อยจะจอยตายจะเลื่อนพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขโสสังกายเยปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญาสัพพะทานังธัมมะทานังสินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะทานในการทั้งปวงพันเตสารนังฟังก่อนท่านผู้เจริญในศีลในธรรมชีวิตจะสูงล่ำต้องซุ่มซ่ำด้วยเมตตา ทรัพย์สินจะมีค่าถ้าได้มาโดยสุจริตความรักก็จะไม่เป็นพิษถ้ามีกิจสำรวมระวังพูดจาจะน่าฟังพูดแต่คำสัตย์และคำเจริญปัญญาจะไม่เหินทอดทิ้งต่างละทิ้งสิ่งมึนเมาสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมสิ่งที่ควรจดจำคือบุญคุณสิ่งที่เพิ่มพูนคือปัญญาสิ่งที่แสวงหาคือความสงบสิ่งที่ควรน้อมนบคือพระรัตนตรัยแก้วสามประการคือคุณพระพุทธที่สูงล้ำ คุณพระธรรมที่สูงส่งคุณปริยสงฆ์ผู้ร่มย่งจงเย็นซึ่งเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายขออนุทรด้วยเสียงก้าวขอนอบน้อมนมัสการพระเกียรติคุณเจ้าสงฆ์หมู่ใหญ่พระเถราท่านเถระครูบาอาจารย์ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้เจริญในศีลทุกท่านขอทุกท่านเจริญพร พันเตภควา อาตมาคือพระจรัสชยธมฺโม อายุ68ปีบวชมาได้8 พรรษาแต่อยู่มาแล้ว5 วัดอยู่แม่ เป็นอย่างก็อยู่หลายวัดแท้ที่ว่าเป็นย่าคู่ดวงศีลเป็นมีหลายวัดเป็นว่านิมนต์ไปวัดจำไฟ ก็เลยไปเรื่อยๆเลยแม่จนมีอันหลวงพ่อสง่าวัดบ้านรวมใจสองเป็นว่าหลวงพ่อจรัสปีละวัดท่านตั้งใจย้าย แต่อยู่วัดใดก็ดีเมื่อไรแม่เพราะว่าย่าคู่คนแต่งไปก็ไปดูแลเฮาไปใส่ก็ดีเพิ่นเลยว่าศาสตร์ปัจจัยประสงค์สร้างกลางดงกว่าทง ใจขี้ข้านกลางบ้านกว่าโดงใจประสงค์แล้วเมี่ยงแก้วกระดันหอดใจประสงค์หน่วยแก้วในถ้ำที่ค้นหาขั้นบ่ออกจากบ้านบ่จากด้านเดียนไก่ขั้นบ่ไปหาเฮียนเป็นบ่มีคำหูก่อนที่ออกจากบ้านเลี้ยวหลังมันจะก่อนได้แม่ให้กะทิค่าหน้ากะทิของทรัพย์สินเงินทองจากบ้านล้านหน่อยก็ห่วงน้ำ บัดนี้ละเด้อบัดนี้ละเด้อบัดกล้วยบักเล่เถ่าที่ได้ตายข้าทำบ่ยินคำพระเจ้าก้าวห่วงแต่น้ำจากบ้านกับหลานหน่อยเลยบ่หูหอทอมทำลักษณะคนเฮานี่แม่ออกบ้านบ่ได้มีอยู่4อย่างเด้ ค่าอย่างนี้จะว่าหนึ่งค่าห่วง ห่วงนี่มัดบ่เนี่ยตรงเมียจะออกบ่ได้ห่วงลูกห่วงหลานห่วงบ้านห่วงซองห่วงไปทุกอย่างสองรู้ดีกว่าพระก็มาบ่ได้สามมัจฉาทิฏฐิสี่ศรัทธาท่านเกิด ลักษณะของคนเฮาก็มีอยู่สี่อย่างคือกันนี่แหละ ดูผู้หญิงดูกันอย่างไร ดูผู้ชายนี่ดูกันอย่างไร ดูผู้ชายดูจะไหนล่ะโยมแม่ ดูผู้หญิงดูไหนล่ะโยมพอดูผู้หญิงดูที่ยางอาย ดูผู้ชายดูที่แข็งแกร่งและอาจหาญ ดูลูกดูหลานน้อมน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะเบิ้งผ้าขี้ข้านเบิ้งผ้ามันมันก็ไหนละแม่วะ ลักษณะของพระคุณเจ้าก็มีอยู่สี่อย่างด้วยกัน พระอาจารย์ดีๆไม่มีสตังค์ พระอาจารย์ดังๆไม่มีสติพระที่หมดพระคุณรวยพระรวยแต่ศาสนาจนนั่นเอง นักการเมี่ยงเพิ่นอยู่ยังทำมาเด้ เป็นพระเพิ่นมาอยู่โลกตามเมี่ยงมันของไผของมัน นี่แหละแม่เพิ่นว่าทำอันใดก็ไร้ค่าถ้าเราไม่นำมาปฏิบัติ ทำอันใดก็มีคุณค่าถ้าเรานำมาปฏิบัติคุณละธรรมก็คือธรรมละคุณขั้นคุณไม่ทำก็จะไม่ทำให้คุณพระเดชพระคุณเจ้าท่านแต่เพียงผู้บอก ความเพียรและความดีกินต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายเมียพรุ่งนี้กับว่าอะไรยังเมียว่าศาสนากับวันพรุ่งนี้อันไหนที่มึงก้อนกัน นี่แหละพระเดชพระคุณเจ้ายาคู่วินัยธรดวงศิลป์เพิ่นไปยังเคยวัดหลายวัดแต่แม่ไปมาปฏิบัติธรรมวัดธรรมเพียงอย่างเพียงพ้นทุกข์ทุกอย่างปฏิบัติทุกพระเวทนาถึงเวลาเขาไปก็เลยมา
หันห้วยทราย
วัดนั่นแน่วัดนี้แน่เพิ่นว่าไปเป็นตั้งสำนักไหมกันหลวงปู่ นิมนต์ไปวัดนั่นเด้อบวชมาสายกรรมฐานนี่โยมแม่ แต่ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นกรรมพระกรรมกรจับจะดามมายกไปวัดใดก็ได้ กันไว้ที่สันวัดก็บ่เปลี่ยน ทำอันใดก็ไร้ค่าถ้าเราไม่นาปฏิบัติทำอันใดก็มีคุณค่าถ้าเรานำมาปฏิบัติ คุณและธรรมก็คือธรรมและคุณขั้นคุณไม่ทำก็จะไม่ทำให้คุณพระเดชพระคุณเจ้าท่านที่เพียงผู้บอกเพิ่นก็บอกที่ฟังได้แม่พระเทศนี่แม่จะเฝ้าเสียพระเนี่ยพระองค์ได้เทศกระทำจะเฝ้าเสีย อาตมานี่แหละพวกเสียพระกับเสียพระบ่มาบวชดอก พระเทศจะเฝ้าเสียพระจะเฝ้าปฏิเสธ จะประมาทพระผู้เทศสมาตัวเองเพิ่นเทศแล้วฟังแล้วก็ลองเบิ่งซะก่อน การฟังเทศเนี่ยฟังดูๆฟังบ่อยๆฟังหยังให้จำได้ขอนั่นเพิ่นคือว่าจั่งซั้นขอนี่เพิ่นคือว่าจังซี่ ไปวัดนั่นอาจารย์เพิ่นว่าจังซี่ไปวัดนี้จังซี่นี่หกวัดนี่บ่แม่นบ่แม่นในภาษานี่ นั่นล่ะ จำได้จะขอบ่ได้แม่ที่ละวัดละวัดนี่ ย่ายไปธรรมะสัญจรเพิ่นเทศเรียงหยังจักก็สิว่า นั่นล่ะแม่เอาไปย่ามเอหิปกิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนหิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวสัจจตังเวกิตโพวินยูหิติท่านผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้นี่แหละแม่เขาต้องฟังไปแล้วก็มาเทศเข้ามาใส่ตัวจะต้องเห็นเบิ่งปฏิบัติธรรมเบิ่ง ก่อนจะออกจากบ้านบอกคุณลูกกันหวานมาที่มาธรรมะสัญจรนี่เป็นบ่ขั้นจะมาหอแล้วส่งความบอกกับหลานหน่อยเจ้าเด้อไปฝากแน่ตอนครับนั้น อย่าไปธรรมะสัญจรครั้งสุดท้ายเมได้ธรรมะน้ำหลวงปู่น่ะนะหลวงปู่จะรัดวัดป่าจำป่าศรีน่ะนะว่าจังสันจังสันจังสันจังสี่จังสี่จังสี่ไปบอกเขาฟังแน่ อัด เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้